ก็ประเดิมเช้านี้นะครับ มาแล้วนะครับ เธอมาแล้วนะครับ โอ้โห รอดตัวไปนะฮะ ไม่ต้องเอ่อ ไปกด เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ อะไรนะ แปดพัน นะครับ รอด รอดไปอย่าง โอ้โห แบบ หวุดหวิดนะครับ ดังนั้นลองมาอ่านเงื่อนไขนะครับ หากมีขุนพล เอส พี ใหม่น้อยกว่า สอง ตัวจะได้ตัวไม่ซ้ำแน่นอน หากมีขุนพล เอส พี ชุดใหม่ สอง นาย รับสมัครอีก สาม ครั้งจะออกขุน เอส พี ใหม่แน่นอน หากมี ขุนพล เอส พี ใหม่ สาม นายครับ ตอนนี้ผมมี สาม นาย รับสมัครอีก ห้า ครั้งจะออก ขุน เอส พี ชุดใหม่ที่ยังไม่มีอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมมี สาม ตัวนะครับ ถามว่าอยากได้ เตียว เตียวเลี้ยวไหม อยากได้นะครับ มันเป็นสาย damage skill นะครับ ซึ่งตอนนี้มีเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ ใน ใน ในเกมตอนนี้มี มีอย่างฮุยวีนะครับ นี่เพิ่งโหเพิ่งได้เลยนะครับ จะ ก็กดอัพก่อนนะครับ โห มาแล้วนะครับ แม่งต้องไป critical นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูอย่างฮุยวีนะครับ อย่างฮุยวี ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อย่างฮุยวี เอ่อ นี่นะครับ ประเภททหารนะครับ ประเภททหาร ทหารอะไรวะ นี่กองทัพสายฟ้านะครับ มีสามตัวนะครับ มีกุยแกอย่างฮุยวีเตียวเลี้ยวนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคาดการไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มทยอยออกขุน ไอทหารอะไรวะ กองทัพสายฟ้านะครับ เพราะว่า มันเป็นทัพใหม่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวน่าจะมีเทพมีอะไรมาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขุนมันยังน้อยอยู่นะครับ เป็น damage skill critical นะครับ โอเค ดังนั้นวันนี้นะครับเรา จะมาเปิด เอส พี นะครับ เดี๋ยวเราแลกให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะซ้ำไหม นะฮะ อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูกันนะครับ ครบแล้วยังเอ่ย อ่ะ ครบแล้ว คือซ้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าซ้ำผมได้บัตรทองอีกอันนึงนะครับ ผมก็จะเปิดได้เลย ปึ๊บ ไม่ซ้ำ กวนอินผิง โอเค เด็ดครับ โอ้โห ปาวันนี้ วันนี้สาย critical มาให้ผมทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็โอเค วันนี้ happy นะครับ happy win win ตอนแรกกะซ้ำก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าซ้ำก็จะ จะได้เปิดอันนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ อีก ห้าสิบ เนี่ย จะได้ อะไรวะไอ้อีกอีกห้าสิบอันเนี่ยจะได้จะได้อันนี้นะครับจะได้ แพ็คขุนพล เอส พี ที่ยังไม่เคยได้รับนะครับ <coughs> แบบสุ่มนะจ๊ะก็ โอเคเคลียร์ครับดังนั้นทับ Critical ผมก็ ใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ หมายถึงได้ขุนใกล้สมบูรณ์นะครับก็ นี่ตั้งใจจะเรียงประมาณนี้เลยนะครับ อ่าโอเค ก็มาใหม่ร้อนๆนะครับโหเจ๊เป้ามาแล้วนะครับ หน้ามันเหมือนหมายุนลู่เลยครับท่านลองดู เนี่ยเหมือนไหมเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันอะมันเหมือนมากเลยอะนะครับอ่ะเอาเป้าขึ้นไป <coughs> แล้วก็กวนอินผิงก็มานะครับเอ่อ <coughs> จริงๆจริงๆผมเห็น เอ่อคนจีนนะครับใช้ทับ Critical นะครับแล้วก็ ใช้เทพอันนี้นะครับอืมเทพนี้เทพนี้ อ้าวติดไปเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวขอให้ปิดก่อนนะครับอ่ะโอเค อ่า นี่เช้าใช้ เทพนี้นะครับแกล้งเล่นนะครับหลังกวนอู้ เอส พี กวนอู้ เอส พี เตียวซี เอส พี กวนอิมนะครับ โจมตีทั่วไปสำเร็จให้สุ่มหนึ่งนายได้รับสถานะหินแข็งและดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ขอใช้เทพนี้กันนะครับแต่ว่าผมกะจะมาใช้ เก่งทั้งบุญและบูนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยว <coughs> โอ้ย ขออภัยครับไม่ได้เป็นโควิดนะ เดี๋ยวตีก่อน ครับยังไม่ได้ผนวกเลยนะครับมาเปิดมาก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผนวกกันไปก่อนนะครับตัวนี้ผมก็ทำแต้ม สูญเสียมากที่สุดในประเทศนะครับวิธีดูดูยังไงนะครับวันนี้ก็ดูเปิดให้ดูนะครับจะได้รู้ นี่มันจะโชว์บอกนะครับว่า บันทึก นะครับ นี่เสียไปสองร้อยยี่สิบสี่นะครับก็เนี่ยครับให้พี่ๆน้องๆคิวเนี่ยแหละครับไม่ ไม่ น้อยมากนะครับที่จะเสียให้ เดือนนี้ เสียให้พวกทัพที่ไม่ใช่ พันธมิตรน้อยมากนะครับปกติแบบผมจะลงไปละตายค่อนข้างบ่อยนะครับก็ ดีขึ้นนะครับปรับปรุงการเล่นได้ดีขึ้นนะครับ <coughs> การเล่นก็ต้องปรับปรุงกันไปเนาะอย่า <coughs> ต้องปรับเปลี่ยนนะครับส่วน วันนี้ ขิงอะไรก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับไม่ไม่มีไม่มีอะไรขิงแล้วนะครับส่วน เอส พี ที่เหลือก็เหลืออีก สองพันแปดสิบ นะครับเดี๋ยว โอ้โหกดกด แปดพัน ไม่คุ้มอ่ะ <laughs> คือคือไม่คุ้มแล้วนะครับ คือแม่งมีโอกาสซ้ำนะครับ คือโอกาสซ้ำนี่ซ้ำเนี่ย ถ้าซ้ำต้องอธิบายก่อน ถ้าซ้ำในการเปิด เอส พี นะครับ ใบมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเนี่ยที่ผมย้ำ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 อยู่เนี่ย มันไม่ได้ไปออกใบข้างนอกนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยผมมี สี่ร้อย เนี่ยผมผมซื้อไม่ได้นะครับ คือมันมันหน้าตามันเหมือนกันแต่การใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ส่วน step ถัดไปผมก็ไปเปิดวุยนะครับ เปิดวุยฮึบจะได้ไหม บอกเลยว่า ยากนะครับ <laughs> ยากมากนะครับ คือโหแม่งต้องเปิดอีกเท่าไหร่นะครับ อืม น่าจะค่อนข้างยากก็ เอ่อ ไอ้ trick ที่เปิดเอาขุนม่วงออกไปเยอะๆๆๆมันมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ที่ที่เหมือนเปิดแล้วให้เปิดมันเกิน แปด ตัวไปนะ เปิดเป็นสัก สิบหก ตัวแล้วมาเปิด เปิดเป็นขุน เอส พี ใหม่นะครับ มันไม่ได้แล้วนะครับ แบบที่มากดทีละอัน สองอันนี้มันไม่มาแล้วนะครับ เนี่ยนี่กดให้ดูนะครับ ไม่ได้แล้ว อืม ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเอ่อผมมาเก็บรวบรวมคำถามของพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มาถามกันในในใน YouTube หรือไม่ก็ในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปพิเศษเนาะทำถามตอบแล้วกัน ว่าอะไรยังไงนะบางทีผมอธิบายเป็นคำพูดน่าจะเข้าใจได้เร็วกว่านะครับ ส่วนอันนี้ก็ต้องรีวิวไหม นิดนึงแล้วกันเนาะอุตส่าห์ได้มานะครับ เป้าซานเหนียงนะครับ เป้าซานเหนียง อืม เจ็บเป้านะผมชอบเรียกเจ็บเป้า ก็เป็นนักดาบพเนจรได้นะครับ ปึกไปนะครับ ก็เมื่อได้รับ damage นะครับ เราไปที่ skill ปลุกเนาะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ฐานมิตรสุ่มหนึ่งนายติดสถานะลังเลนะครับ ก็คือติดใบ แล้วก็ลบต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ โจมตีทั่วไปทำให้โจมตีต่อเนื่องนะครับ และดำเนินการเพิ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ทุกครั้งทำได้มากสุด ห้า ครั้งนะครับ เมื่อได้รับ damage อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันนะครับ ว่ามันจะ combo กับซุนเกียนต่างโต๊ะได้ดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าไปทับแชร์สถานะก็อาจจะได้นะครับ เพราะว่าถ้าแถวหน้าเราโดนตีเนี่ย มันก็จะออกลังเลให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับ ถ้าออกได้นี่ก็คือโคตรโกงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป้าซานเหนียงเนี่ยมันแจกลังเลให้ลิโป้เนี่ย โอ้โห ตีสนานเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักดาบพเนจรนะครับ ซึ่งตอนนี้ในทีมเนี่ยนี่นะครับ ผมก็เป็นนักดาบพเนจรหนึ่ง สอง สามนะครับ เงาใหญ่นะครับ นักดาบพเนจรสี่นะครับเงาใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวดูกวนอิมกวนอินผิงนะครับอ่ะ จริงๆอยากได้ตั้งนานแล้วนะครับมาสักทีหนึ่ง อ่ะมากวนอินผิงนะครับ ก็ อ่ะ skill นะครับหลังจากโจมตีทั่วไป critical แล้วนะครับ เมื่อคีนะครับสร้าง damage กายหนึ่งร้อยหกสิบต่อศัตรูแถวหลังนะครับ และทำให้ตนเองดำเนินการ แข็งตัวนะครับหนึ่งครั้งและดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ buff ลบนะครับ ก็ออก buff ลบไปตัวเองนิดนึงนะครับก็ โอ้ยน่าจะ คือตอนนี้ถ้าทับคลีเนี่ยมีแฮหัวป่านะครับกับเตียวซีเนี่ยโอ้โห เล่นเล่นเก้าตัวสนุกสนานเลยนะครับคือ คือข้อดีของทัพคลีนะครับเวลาตัวไหนมันลงมาเนี่ยมันแทบจะ เอ่อ เล่นได้เลยนะครับมันสมมุติเนาะเวลาเราเล่นเก้าตัวเวลาเราบางตัวมันตายอ่ะตัวที่มันลงมาบางทีมันไม่ match กับทีมที่ลงมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทัพ critical เนี่ยคือเท่าที่ผมสังเกตนะข้อดีของมันคือมันเล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับขอขอขอแค่บางตัวที่สำคัญเนี่ยตายตายเรียกว่าอะไร ยังไม่ควรตายอย่างโจโฉอย่างเงี้ยหรือซุนเกียนเงี้ยเออนะครับมันมันจะค่อนข้างเล่นได้เลยก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวโอเคเลยคือวันนี้แบบ happy มากนะครับ เดี๋ยวเอางักจิ้นกับอุยกายออกนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ค่อยๆโมไปเรื่อยๆนะครับทัพทัพนี้ผมผม ตั้งใจนะครับคือเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็แต่ว่าคง คงไม่ได้เร่งนะครับที่จะทำมันทัพที่ห้าแล้วนะครับตอนนี้เป็นถ้าทำนี่คือทัพที่ห้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเนาะตอนไหนจะขุนรองนะครับไหนจะอาวุธอีกนี่ไม่มีเลยนะครับอาวุธเนี่ย บอบอแบแบนะครับนี่มีสุมาเจียวมานะครับก็หลายครั้งแล้วนะครับหลบไปหลบมานะครับแต่ว่าคราวนี้คงจะเอามาทำเป็นทัพหลักของตัวเองหนึ่งทัพนะครับก็ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยววันนี้ลองเราเราดูกันคือคงไม่ได้เร่งจังหวะนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่า ทัพนี้ จะใช้เวลากี่เดือนนะครับในการ ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็น long term project นะครับ long term project จริงๆสำหรับทัพ Critical นะครับเพราะว่าใช้เวลา น่าจะค่อนข้าง นานอยู่นิดนึงนะครับส่วนทัพคลินะครับที่ดีนะครับ ควรจะมีนะครับตัวนี้ เล่นได้นะครับตอนนี้ทั้งเทพทั้งอะไรผมว่ามาก็เล่นได้อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนวะไปไหนละ นี่ต้องมีตัวนี้นะครับแฮหัวป๋านะครับ หลังจากขุนพลฝ่ายตนโจมตีทั่วไป critical แล้วนะครับ คือถ้าตีคีเนี่ยเพิ่มอัตราคี แล้วก็ damage สร้างเพิ่มสิบต่อเนื่องสองครั้งนะครับ และสร้าง damage กาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแถวตั้งนะครับ อินซีตาเสือนะครับ ชื่อแล้วก็ต้องมีตัวนี้นะครับเตียวซี่นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไป critical แล้วเพิ่ม damage โจมตีคู่ตนเองนะครับ ต่อเนื่องสามครั้งนะครับ และมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะฮะ มันไปด้วยกันนะครับ ก็สลับกันได้นะครับ อาจจะเป็นลิโป้ลงก่อนนะครับลิโป้มาเจก ลงนะครับ หรือจะเป็นแฮหัวป่าเตียวซี อะไรอย่างนี้ เพราะว่า มันค่อนข้างสมดุลนะครับ ตอนนี้ครับ critical นี่เรียกว่าถือว่าค่อนข้างสมดุลเลยทีเดียวนะครับ ก็ สู้ๆนะครับ ผมก็ เนาะใช้เวลามาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันเพิ่งออกเลยเนี่ย ดูดิดูเวลาดิ แปดโมงห้าสิบเก้านะ ผมก็อัดเลยนะครับ โอ้โห happy เอ่อ ก็ผมเล่นเหรอ ผมก็จะอัพไปอย่างเงี้ย <laughs> หนึ่งดาวหนึ่งดาวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาอาวุธไก่ๆกากาใส่ครับบางทีส่งไปตีเมืองไปตอดไป อะไรที่จังหวะมัน นัวๆนี่ก็ได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบอยู่อย่างเราเกมนี้ขุนพลเรามีดาวนะครับ ตอนนี้ขุนพลมีทั้งหมด สี่ร้อยเก้า ตัวแล้ว เดี๋ยว ตัวที่สิบนี่ น่าจะอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ยังยังยังไม่ได้นะครับ ก็ส่วนคำถามนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายท่านไหนที่ถามมาก็เดี๋ยวถามมาเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวตอบได้ เดี๋ยวจะตอบลงคลิปนะครับผม โอเค งั้นจบวันนี้นะครับ วันนี้เราอัปเดตกันหลัง วันอะไรนะ วันมาฆะใช่ไหม อ่า หลังวันมาฆบูชากันนิดนึงนะครับ ส่วนคำถามนี้ก็ผมก็เห็นมีหลายๆท่านเฉลยไว้ในไลน์แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ เอ่อ มีอะไรอีกไหม ส่วนแพ็ควาเลนไทน์ก็แนะนำนะครับ ซื้อแพ็คล่างเนาะ มัน มัน แล้วก็หาจับคู่ส่งกันนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวจบคลิปสั้นๆไปเท่านี้นะครับผม โอเค สวัสดีครับ